ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามา รีวิวตัว MicroRoni นะฮะ ใช้กับ Glock สิบเก้า วันนี้ยิงง่ายๆครับ ไม่ออกแดด เพราะว่า คลิปที่แล้วออกแดด ร้อนมากครับ เสี่ยงต่อการเป็น heat stroke ฮะ วันนี้ขอเบาๆ ใช้ MicroRoni ใช้กับตัว Glock สิบเก้า ฮะ เพื่อให้ดูการยิงที่ง่ายขึ้น จากการยิงปืนเปล่าๆนะฮะ ยิงใช้กับตัวโรนี่ฮะ ว่าจะยิงง่ายขึ้นและก็แม่นขึ้นไหมฮะ จะยิงที่ ระยะ มากกว่า สิบห้า เมตรนะฮะ เพราะว่าระยะมาตรฐานปืนสั้นจะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า เมตร แต่ถ้าใช้กับโรนี่ จะขอเพิ่มระยะและก็การเคลื่อนที่ ครับ ตรงนี้ไฟฉายปลดออกได้นะฮะ ปืนเคลียร์นะฮะ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าการใช้ปืนก็มาตรฐานความกฎความปลอดภัยครับ เช็คลูกกระสุน แมกกาซีน ทุกครั้งนะครับ จะต่างจากปืนยาวครับ เพราะว่าปืนยาวเราเห็นลำกล้องที่ชัดเจน ครับ เดี๋ยวชมกันเลยฮะ วันนี้มี ว่าเป็นลูกโป่งมาให้ยิงนะฮะ จะได้รู้จุด เพราะว่ากลุ่มกระสุนของตัว ขนาด เก้า มม เนี่ย ค่อนข้างจะยิงยากนะฮะ ก็เลยขอกลุ่มที่ระยะประมาณ ลูกโป่งนี้ฮะ ครับ ตัวนี้จะวางเป็นลูกโป่งนะฮะ อยู่ที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตรครับ จากจุดยิงครับ ตัวนี้จะยิง จาก MicroRoni นะฮะ จะดู ว่า จะยิงโดนหรือเปล่านะครับ ยิงจากศูนย์เปิดของ MicroRoni ฮะ วันนี้มีลมนิดนึงนะฮะ ครับ ตัวนี้ขอประกอบ MicroRoni ก่อนฮะ
เอาไว้น่าจะยิงแบบก็จะบ่นว่า ยิงคนเดียวกี่ช่องแล้วเนี่ย
เรียบร้อยแล้วนะฮะ พร้อมยิงครับ ครับ ตอนนี้เดี๋ยวเริ่มเลยนะฮะ เดี๋ยวลองยิงศูนย์ปืน ดูศูนย์ปืนก่อนนะ อีกห้านัดนะฮะ ที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตรครับ ตัวนี้เราใช้ Glock สิบเก้า กับ MicroRoni นะฮะ วันนี้มา มีปืนให้เลือกใช้นะฮะ ที่สนามครับจะเป็น ซี แซด สี่ อาร์ ซี แซด เอส พี ศูนย์หนึ่ง ฮะ พร้อมกับตัว ซี เอ็ม เอ็ม จี ฮะ ขนาดตัว ห้าจุดห้าหก ครับ วันนี้ยิงใช้ตัว MicroRoni นะฮะ ยิงที่ระยะ ยี่สิบห้า เมตรครับ จุดที่สองไป สามสิบ เมตรครับ แล้วก็จุดที่สามครับ ที่ระยะ ห้าสิบ เมตรฮะ ดูว่ายิงจากศูนย์เปิดของ MicroRoni กับ Glock สิบเก้า ลำกล้อง สี่ นิ้วจะ ถึงไหมฮะ จุดที่สองกับจุดที่สามครับ ศูนย์เปิดของ MicroRoni ฮะ สามนัดนะฮะ เดี๋ยวเชิญชมมาได้เลยครับ ครับ เราจะเริ่มชุดต่อไปกันเลยนะฮะ ไปที่ระยะ สามสิบ เมตรฮะ นัดที่ ขอซ้ำนะฮะ โอเคครับ ได้นะครับที่ระยะ ห้าสิบ เมตร ถือว่ายังไกลอยู่ครับ แต่ระยะ สามสิบ เมตร ถือว่าได้ครับ ถ้าจะไปที่ระยะ ห้าสิบ เมตร อาจจะต้องใช้ดอทเพิ่ม หรือว่าต้องทำความคุ้นชินกับตัว ศูนย์หน้าและศูนย์หลัง ก่อนนะฮะ MicroRoni ที่ระยะ ห้าสิบ เมตร ยังไม่ถึงนะฮะ ก็เลยจะแก้มือด้วย ห้าจุดห้าหก ตัว ซี เอ็ม เอ็ม จี ฮะดูว่าจะได้ผลหรือเปล่านะฮะ